สวัสดีครับ รีวิวขายโซนิกนะครับ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ นะครับโซนิกนะครับ เจ็ดพันเก้านะครับคันนี้ มีริมครับ อะไรที่อะไรก็จะมี
มันเชื่อ และ บอยขลาดและ
จานแต่งครับปั๊มเบิก เครื่องคิดใหม่นะครับคันนี้เจ็ดพันเก้าครับหม้อน้ำสร้าง ตามสภาพเลยนะครับเจ็ดพันเก้าครับโคตรถูก ท่อใหม่ ท่อใหม่นะครับอาร์ม โชค เบาะ เจ็ดพันเก้านะครับ สนใจทักได้นะครับ นะครับคาบูเอ็นโป
มันละ
ล้วงฝากครับ
และ
คาบูเอ็นโปล้วงฝาก
อามึงคาดไว้
แล้ว มามาถือกล้อง โมเมโมเดลมาถือกล้องดู
ฮะ
ถือกล้องนะพ่อนะ พอสิสตาร์ท มาถือกล้องก่อน มามาล้างเช็ดมือกับถือกล้อง ครับเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ตูมนะครับ เตอหลังใหม่ๆเลยนะครับ เตอหลังใหม่ๆเลย เจ็ดพันเก้าเท่านั้นครับ หายไหม มาถือกล้องนะพ่อเนี่ยเช็ดก่อนเช็ดมือ อ่ะ เช็ดมือ นะครับ ถ่ายให้ลูกถ่ายให้นะครับ
อืม ไม่ได้
ถ่ายกันถ่าย ครับเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเลยครับ ราคาเจ็ดพันเก้าครับ เครื่องก็ประมาณนี้ครับ ไฟหน้าออกครับ เครื่องเงียบมากครับเพราะว่าฟีดใหม่ไม่ดังไม่กวนครับ ในราคาเจ็ดพันเก้าครับไฟท้ายออก เครื่องเงียบนะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่แล้ว ตามสภาพเลยครับโคตรแจ่ม เจ็ดพันเก้าครับพร้อมตัวมีเล่ม คาบู เป็นโฟรูปฝาก จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้เลยครับช่องโดสวิตผมครับ